สวัสดีจ้า วิถีกะเทยแก่ Beauty จ้ะ แต่นะทำไมหัวฉันเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ บกกลับมาน้ำหอมสักทีนะคะคุณผู้ชม ไปนู่นไปนี่กันเยอะแยะมากมายนะคะ กลับมาน้ำหอมได้แล้วนะคะ วันนี้เรามากับ
เขาใช้แต่ palette นี้
น้ำหอมอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Issey Miyake นะจ๊ะ ก็คือตัวนี้นะคะ Le Sel d'Issey
ปัดหมดแล้ว
นะคะ มา ไปที่กลิ่นกันก่อนเลย เดี๋ยวระหว่างดมจะอธิบายไปด้วย เอาจากชื่อก่อนนะคะ Le Sel d'Issey นะคะ Le Sel ชื่อมันบอกมันบ่งอยู่แล้วนะเธอ <laughs> Le Sel เป็นเพศชายนะคะ มันเป็นน้ำหอมผู้ชายเนาะ แล้วคำว่า Le Sel ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเกลือ นะคะ คือเอาจริงๆ น้ำหอมตัวเนี้ยค่ะ มันเป็น eau de toilette ความจริงมันเป็นกึ่งกึ่ง eau de cologne ไป eau de toilette อยู่ระหว่างกลางนะคะ มันยังไม่เป็น eau de toilette หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะค่อนข้างอ่อน ความติดทนมันอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมง นะคะ ชื่อมันบ่งบอกกลิ่นอยู่แล้วนะคะ ว่ามันมาทาง marine แน่นอน กลิ่นมัน fresh แน่นอนนะคะ กลิ่นเกลือ เพราะฉะนั้นกลิ่น top note ของเขานะคะ มันเป็นกลิ่น sea salt เป็นกลิ่นเกลือทะเลนะคะ จากนั้นเปลี่ยนกลิ่นนะคะ เป็น vetiver หรือว่าหญ้าแฝก เป็นกลิ่นกลางนะคะ เป็น middle note นะคะ แต่กลิ่นปิดท้ายเขาเนี่ย เป็น cedarwood นะคะ กับ oak moss นะคะ เป็นหญ้ามอสนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นกึ่ง marine กึ่ง woody เล็กๆ เป็นการผสมที่ค่อนข้างแปลกนิดนึง หลายๆคนจะงงๆว่ากลิ่นมันมายังไงนะคะ แต่สำหรับเราอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่หอมกลิ่นหนึ่งเลย นะคะ มันค่อนข้าง สดชื่นแล้วก็ด้วยความมันเป็นกลิ่นกลิ่น marine เนาะนะคะ ความจริงมันมี seaweed เล็กๆ มีกลิ่นสาหร่ายเล็กๆด้วยนะคะ แล้วมันก็จะแอบติด woody ไปปลายแค่นั้นเอง นะคะ ถ้าแบบใครที่ชอบน้ำหอมแบบกลิ่นค่อนข้างสดชื่น แต่แบบเบื่อกลิ่นที่แบบวี fresh มากๆ แบบรู้สึกเราไม่ชอบกลิ่น fruity ที่มันเป็นแบบกลิ่นเปรี้ยวๆมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็มากลิ่นนี้มันมันจะดูเคลียร์กลิ่นเคลียร์ค่อนข้างไปทางนั้นมากกว่า นะคะ สนใจมาดูกันได้นะคะสำหรับ Issey Miyake นะคะ Le Sel d'Issey นะจ๊ะ ที่เซฟอร่านะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย